ไปโรงพยาบาลผู้หญิงพยาบาลยังไม่ให้จับเลย
อืม
ต้องให้หมอเรียกหมอผู้ชายมาเจาะเลือดเจาะวัดความดัน เพราะเราก็ อยู่มาก็ถูกเนื้อผู้หญิงก็แค่แม่เท่านั้น
อื
คนอื่นก็ยังไม่เคยถูก
ม
เขาบริสุทธิ์มาตลอด บวชมาตั้งแต่เณรเราก็ไม่ ไม่เคยนะเพราะก็หลาบตั้งแต่บวชตั้งแต่เณร
อืม
พระที่บวชตั้งแต่เณรไม่เหมือนพ่อแย้มอ่ะ
เออ
อันนี้ทำเสียวัด
อันนั้นก็บวชตั้งแต่เณร
เราก็รู้มานานแล้ว
หมดเลย ทำเสียวัดหมดเลย
อ๋อหลวงพ่อรู้มานานแล้วเหรอครับ
อ๋อ
หลวงพ่อเคยโดนยืมเงินหรือเปล่า
ก็จะยิ้มนี่ไม่ให้
<laughs>
ตบไหล่เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เออ
พอยิ้ม
รายได้ทางวัดก็จะออกจะเยอะแยะมากมาย
ก็มันยังไงก็ โยมก็รู้พระสตังสตรีมันมันมันคู่กัน
มันคือศัตรู
อืม
อืม
อย่างวัดเกตุงเนี้ย หนูเคยเข้าไปวัดเกตุงแต่นานแล้วนะแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งไป ไปกับกลุ่มกลุ่มไหว้พระอะ แล้วเขาก็จะวัดจะลงไปทางเพชรบุรีไงเขาก็วัดแวะวัดนี้เป็นวัดแรกแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไหว้พระกันเข้าไป
อืม
อะไรเนี่ย ไม่ทำบุญก็ไม่ให้น้ำกินแฮะเฮ้ยอย่างนี้มันมันใช่ด้วยเหรอ ไม่ใช่เนี่ยแต่ที่สมัยก่อนเรามามันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ ตอนหลังๆก็แม่ชีเยอะมาก
เยอะ
เยอะมากหนูตอนหลังหนูก็เลยบอกอืม
ยิ่งพระ
ผ่านละ
ยิ่งเอาผู้หญิงมาเป็นหน้าห้องเป็นทำนู่นทำนี่เสียหมดทุกคน นี่ไม่เอาเลี้ยงแต่หมา
อืม
หมากับไก่แมว
มีเพื่อนเป็นหมา
เลี้ยงหมาเลี้ยงไก่
นี่ไม่ไม่ มืดแล้วต้องเงียบไม่ไม่เอา
สบายใจดีนะหลวงพ่อเนาะ
แล้วไม่มีหน้าห้องนะของเขาก็นี่ไปวัดอื่นโอ้มีผู้หญิงอยู่หน้าห้องเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แต่ก็
แต่หนูมาหาหลวงพ่อหนูไม่เคยเจออะไรในรูปแบบนั้น
อืม เราก็ถ้าเราทำไม่ดีแล้วญาติพี่น้องพ่อแม่อายก็เอาพริกคลุมหัวอย่าไปทำ ทำแล้วพ่อแม่วงศาคณาญาติเขาก็อาย พระลูกชายมาบวชนี่มาทำเสื่อมเสีย อย่างนู้นอย่างนี้อะไรเขาก็อายเขาจะเอาหน้าเราก็ต้องนึกถึงเขาบ้าง ถ้าเกิดเรามาบวชแล้วทำไม่ดีญาติพี่น้องก็มีเยอะ
เหมือนตอนนั้นใครนะพระพระญี่ปุ่นใช่ไหมอันนั้นที่ว่า
แล้วเขาจะเอาหน้ากันไปไว้ที่ไหน
อันนั้นอย่างพระญี่ปุ่นอันนั้นก็
เมื่อเราอยู่ไม่ได้ก็สึก
สึกไปเลยนะก็จบไปแต่งงานแต่งการจบไป
อยู่ไม่ได้แล้วก็สึกไป ไม่เสีย
ก็อย่างตอนนั้นชื่ออะไรอ่ะพระอะไร
ไม่รู้อย่าไปจำ
อืม
มิซูโอะมิซูโอะ
เอออย่างนั้นก็
อย่าไปจำ
สึกแต่งงานไปเลยก็จบ
ใครอ่ะ
พระที่เป็นพระป่าครับหลวงพ่อที่เป็นพระญี่ปุ่นอ่ะพระนักเทศน์อ่ะ
อ๋อสุนั่นไง
ที่เขาตอนนั้นสึกไปแล้วมีเมียไปแล้วไม่ต้องไปจำชื่อเขาไม่คู่ควร
สุโอะหรืออะไร
ลบสมอง
ไม่อย่างนั้นเขาสึกไปแล้วก็แล้วกันไปเลย
ถ้าสึกไปแล้วก็แล้วกันสึกไปแล้วก็ทิ้งยังไงอย่าเพิ่งตอนให้เสียเรื่องขาวตอนเป็นพระ
อืม มันไม่มัวหมอง มันไม่มัวหมองดี
เป็นพระไม่ดีแล้วก็สึกไป มันก็หมดเรื่อง
หลวงพ่อเป็นคนที่นี่เลยไหมฮะหลวงพ่อฮะ
แล้วคนที่นี่เลยเป็นเด็กที่นี่ปู่ย่าตายายก็ทำบุญที่นี่อยู่ที่นี่
หลวงพ่อวิ่งเล่นในวัดใหญ่สว่างอารมณ์เลยเหรอครับหลวงพ่อฮะวิ่งเล่นในวัดใหญ่ตั้งแต่เป็นเด็กเลยเหรอฮะ
ฮะ ก็วิ่งเล่นก็เรียนหนังสือก็เรียนวิ่งเรียนวัดใหญ่เนี่ย
โอ
แต่ก่อนยาย้มาทำบุญก็เนี่ยก็มากับยายทุกวันพระทุกวันพระ
อื
ก่อนยายหลงแกก็ทำมาทำบุญทุกวันพระเป็นอุบาสิกาถือศีลนี่ก็มา
ม อืม
เวลาพระใหญ่มาถือศีลอย่างเงี้ย
ยายยายก็มา
ถือศีลสามวัน
มาถือศีลวันพระ
วันพระ
จำศีลอะไรก็
วันโกนวันพระ
มาอยู่ที่นี่
หลวงปู่กุหลาบท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเหรอฮะเป็นเป็นเจ้าคณะปกครองปกครองที่นี่ไหมฮะ
เป็นเจ้าน้ำอำเภอ ปกครองในอำเภอปากเกร็ด
กี่วัดครับหลวงพ่อทุกทุกวัดเลยไหมในปากเกร็ดเนี่ย
แต่ก่อนมีแค่สามเก้าวัด
สามเก้าวัด ตอนนี้มากกว่าเดิมเหรอฮะ
ตอนนี้ก็ก็มีรองอำเภอก็คงจะได้สักสี่สิบวัดได้มันก็
โอ้โห
ตอนนี้แล้วที่หลวงพ่อปกครองกี่วัด
ก่อนมันวัดวัดมันมันมันลางวัดป่ามันขึ้นมา
อืม
วัดป่าก็อุดมก่อนเป็นวัดป่า วัดลางแล้วก็เป็น
แล้วตอนนี้หลวงพ่อปกครองกี่วัด
เลย ที่ปกครองแปดวัด
โอ้โหแปดวัดเลยอะ
แปดวัด
ที่ปกครองเป็นเจ้าตำบลปกครองแปดวัดมากกว่าเขาเพื่อน
มากับเขาเพื่อน
นี่เลยตั้งวัดโขไปลองจำนวนทุกนี้เขาห้าวัดห้าวัดห้าวัดที่นี่แปดวัด
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับแปดวัน
ก็ไม่ไม่เป็นไร
เนี่ยสามโมงหลวงพ่อทำวัดแล้วสิครับ
หืม
เดี๋ยวใกล้จะทำวัดแล้วสิหลวงพ่อ
สี่โมงเย็น
อืม